ความเข้าใจในสิ่งที่องค์เสด็จพระชินสีห์บรมศาสดาทรงได้ตรัสสอนเราเนี่ย มันเพียงพอ พอกับการได้บรรลุมรรคบรรลุผลเนี่ย แต่ว่าพอไหมล่ะ พอมันเกินพอแล้วล่ะ ยิ่งยิ่งระยะหลังๆเราก็พูดเรื่องนี้บ่อยมาก เพราะความสำคัญในความเข้าถึงและการเข้าถึงมรรคผลมันก็อยู่แค่นี้แหละไม่อยู่อะไรเยอะหรอก ทำใจให้มันห่างจากความ ชั่วในใจของเราไปซะก่อนนะ เดี๋ยวความเข้าใจมันจะเกิดขึ้นมาแทนเอง ความเข้าใจมันขึ้นมาแล้วเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นความรู้ที่เราเคยรู้กับความเข้าใจที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ไอ้คำว่าต่างไม่ได้ต่างตัวอักษรนะ แต่มันต่างความเข้าใจ ก่อนเธอเข้าใจว่าเธอเข้าใจแล้วจริงๆมันยังไม่เข้าใจ แต่เวลามันผุดขึ้นมาในใจเธอนะ มันเข้าใจยิ่งกว่า แล้วมันไม่สามารถพูดเป็นภาษาออกมาได้ด้วย เป็นอย่างนั้นนะไอ้อย่างนี้อย่าให้เกิดกับเธอ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่มันจะอยู่กับเธอตลอดไปไม่เสื่อม แต่ก่อนเรารู้ว่าที่พึ่งเรามีแต่เราก็ไม่ค่อยได้จับไม่ได้แตะไม่ได้ต้องได้แต่เชยชมเฉยๆรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดี ใช่ไหมล่ะ เราฟังแล้วก็ดีเราฟังแล้วก็ดีมันมันดีตลอดนั่นแหละ แต่เราก็ได้แต่เคยชม เราไม่ได้ไปจับแต่ต้องเอามาใช้เกิดความสุขของเรานะ ไม่เหมือนกับเวลาเธอไปอยู่ในที่ปฏิบัติจริงๆแล้วก็อยู่ที่นั่นเลย แล้วก็ มีโอกาสเจริญสมาธิสมาธิจิตของเธอจิตไปสนใจในจริยาคนอื่นก็ไม่มี จิตจะส่งไปนอกเหนือจากการปฏิบัติในเรื่องของการรักษาพรหมวิหารสี่ก็ออกไปไม่ได้ คือมันคุมใจของเธอไว้ต่อเนื่องอย่างนั้นเป็นเดือนเป็นเดือน หลายๆเดือนติดต่อกัน โอกาสที่เธอจะทรงทรงฌานสมาบัติเป็นไปได้สูงไหมล่ะ เอาอย่างนี้แหละ ของเก่ามันถึงจะกลับ ไอ้ของเก่าหมายถึงว่าของที่เราคุ้นเคยต่อการปฏิบัติแบบนี้มาก่อนนะ มันถึงจะกลับมาให้ผล แล้วที่สำคัญคือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดีที่จะกลับมาหาเรา ถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ก็อย่าไปหวังอะไร มันไม่กลับ จะรักษาได้หรือเอากลับมาได้ก็ต่อเมื่อศีลของเราบริสุทธิ์ดีแล้ว แล้วถ้าเธอบางคนคล่องในการรักษาศีลพรหมจรรย์ด้วยมันก็จะกลับไวกว่าคนรักษาศีลแปดหรือกรรมบถสิบ มันกลับมาเร็ว เพราะเหตุอะไรกันเล่าเพราะว่า เวลาของเธอที่จะสนใจเรื่องของคนอื่นมันก็จะน้อยลงไป ธุระของเธอที่ไปวุ่นวายกับชีวิตประจำวันของเธอก็ลดลงไป จิตใจที่ มุ่งหวังจากความสงบมันก็มากขึ้น อย่างนั้นล่ะโอกาสที่เธอจะได้ของเก่ากลับคืนมาเนี่ยก็เร็วขึ้น เธอว่ามันถูกไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะเราจะเรียกร้องหาโดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะมันเป็นไปไม่ได้ เราจึงคุยให้เธอฟังว่าความมีฌานสมาบัติกลับมาได้ ต้องบุคคลที่มีช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเองเนี่ยสูงมาก เวลาของเธอนะต้องมีชีวิตอยู่กับตัวของเธอเนี่ยสูงมากโดยที่เธอไม่ค่อยไปยุ่งกับเรื่องชีวิตของคนอื่นเขานะ อยู่กับตัวของเธอมากขึ้น รักษาพรหมจรรย์ของเธอแน่วแน่ดีขึ้น และเธอก็มุ่งใจเพื่อการชำระจิตใจของเธอไม่ไม่พลาดจากพรหมวิหารสี่ ไม่เผลอในศีล แปดคือศีลของพรหมจรรย์ ใจมันถึงจะอยู่ถ้าอยู่ในที่ที่เขาปฏิบัติกันด้วยก็ส่งเสริมเธอด้วย แล้วเราก็พยายามเร่งรัดในการเจริญจิตใจของเราให้ ตามแบบฉบับที่ทางที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างเคร่งครัด ซักซ้อมเอาไว้อย่างนั้นนะ โดยพื้นฐานของการทำใจ ที่เธอฝึกฝึกกันมาเนี่ย มันขาดสมาธิ แต่เธอเธอพยายามฝึกใจของเธอ พอความสุขอันเกิดจากการที่เราได้อยู่อย่างเป็นพรหมจรรย์ก็ดี ความสุขที่เราสันโดษอยู่ในความเรียบง่ายของชีวิตที่ไม่กระตือรือร้นมากเกินไปก็ดีเอาเริ่มเริ่มรักความสุขอย่างจากนักบวชแล้ว พอความสุขจากนักบวชมันเริ่มคลองใจเราอยู่สิ่งที่ตามมาคือว่าจิตมันก็มีเวลาเป็นของตัวเองสูง พอเธอดำเนินใจด้วยการทรงกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปกรรมฐานนั้นก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่กับใจของเธอได้ แทนความสุขอื่นๆความพอใจในฌานสมาบัติก็กลับมาเป็นที่พอใจแทน นี่แหละพอใจในรูปฌานพอใจในอรูปฌานอย่างนี้เป็นต้น ไอ้การพอใจในฌานสมาบัติมันก็ดีอยู่แต่ว่า มันก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้ ใช่ไหมมันแน่นอนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายดีเธอก็ทรงจิตได้ดี วันไหนร่างกายเธอไม่ดีคือก็ทรงจิตทำความสงบให้ใจของเธอสงบลงไปไม่ได้ดี ถ้าเราตัดความพอใจในในร่างกายของเราได้อย่างเดียวก็ตัดได้ทั้งหมด ตัดได้หมดเลยทุกเรื่องเลยนะ ไม่มีความรู้สึกว่าเรื่องอะไรสำคัญกว่านี้แล้ว พอเธอมองตรงนี้จนชัดเจนแจ่มแจ้งในใจของเธอได้มากเท่าไหร่ การทรงสมาธิจิตของเธอก็จะมีกำลังมากเท่านั้น มันถึงจะเอาจิตออกจากร่างกายเคลื่อนไปโดยไม่มีความผูกพันอะไรอาวรณ์ มันจะต้องไม่มีอุปทานไปอยู่กับสิ่งอื่นสิ่งใดอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะถ้ามีอุปทานอยู่ปั๊บภาพก็ดีความรับรู้ในความรู้สึกทางใจก็ดีมันก็จะผิดเพี้ยนไปทันที ไม่ตรงต่อความเป็นจริงนะ ที่สำคัญคือตัดอวิชชา ถ้าเธอตัดได้ก็แต่ตอนนี้นะค่อยๆตัดไปทีเล็กทีน้อยอย่างอย่างที่พูดให้ฟังเนี่ย เมื่อเราเราเราเรียนรู้ความทุกข์ทั้งหมดเราไม่ได้มองเรื่องสิ่งอื่นใดว่าเป็นความทุกข์นะ แต่จะมาว่าทั้งหมดที่เป็นความทุกข์เพราะมันมาจากร่างกายที่มันไม่แน่นอน เอาแน่นอนจากมันไม่ได้เอาแน่นอนจากเรื่องที่มัน มันชวนให้เราเกิดสิ่งนั้นเกิดสิ่งนี้ไม่ได้ เราเรียกว่าทุกข์จากมันเนี่ย ไม่สงสัย นั้นเมื่อเราหมดความสงสัยจากความทุกข์จากมันปุ๊บเวลาเราหนีมันออกจากไปออกจากตัวมันไปเธออยากจะกลับมาหามันอีกไหมล่ะ ไม่มีทางกลับแน่นอนนี่แหละคืออภิญญาสมาบัติ หลักของอภิญญาคือว่าทิ้งแล้วทิ้งเลย ต้องไม่หวนกลับ ซักซ้อมไว้ เวลาเรายังพอมีดีกว่าเราไม่ไม่รู้ทางเดิน ถ้าเราเดินทางที่ไม่ตรงมันก็จะช้า ใช่ไหมล่ะ เดินอย่างทางเนี่ยที่พูดให้ฟังเนี่ยมันตรงที่สุดแล้ว ตรงด้วยแล้วง่ายด้วย